สวัสดีทุกๆคนนะครับ ในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันกับผมอีกครั้งหนึ่งกับในเกม BleachBraveSouls นะครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของประกาศตู้กาชา rerun นะครับ นั่นก็คือตู้กาชา original ของอุราฮาระแล้วก็ฮิรันโกะ นะครับ ก็ในคลิปนี้เสียงผมอาจจะอู้อี้หรือแปลกๆหน่อยนะครับ พอดีเจ็บคอด้วยนะครับ ออกเสียงเยอะได้ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวอักเสบ ก็ตู้นี้เนี่ยจะมาในวันนี้นะครับ ในวันที่คลิปลงก็คือวันที่ 13 เดือน 5 บ่าย 2 โมงเป็นต้นไป อยู่จนถึงวันที่ 19 เดือน 5 ก่อนบ่าย 2 โมงนะครับ ตัวละครที่ร่วมแจมในตู้นี้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครจากภาคนิยายแล้วก็ original นะครับ ซึ่ง มันจะมีภาคเคมปจิอยู่ 1 ตัวก็คือคานอนจินะครับ แล้วก็ภาคของโทคินาดะ นะครับ แล้วก็ตัวละครเอสปาดาฝั่ง original นะครับ มันร่วมกับภาคนิยายโทคินาดะอยู่แล้วเนาะ ก็พูดง่ายๆ มันคือตัวละคร limited ทั้งตู้เลยนะครับ limited หมดเลยเนาะ แต่ละตัวเก่งยังไงบ้างนะครับคันออนจิ ability ดีนะครับ แต่ว่า gameplay ค่อนข้างไปทางแย่นะครับ gameplay ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ท่า 2 ต้องปล่อยแบบระยะประชิดแบบติดตัวเลยเนาะ ถ้าเกิดปล่อยห่างกันมาก damage จะไม่เยอะแล้วก็จะกระจายออกมากเลยนะครับ ดูเพิ่มเติมรีวิวได้นะครับสำหรับคันออนจิ แล้วก็เคมปจิตัวนี้ข้อดีคือ drop น้ำหอมนะครับ ข้อดีคือ drop น้ำหอม gameplay เฉยๆตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ถามว่าถ้าเกิดมีเยอะๆเล่นได้ไหมได้ แต่คุณต้องอัพนะครับ มันพอเล่นได้ แต่ว่าโดยรวมแล้วกลางๆนะครับ ไม่ได้ถึงกับแย่มากมายอะไร แต่ว่ามันก็แบบ ไม่ได้เก่งอะนะครับ กลางๆเลยคิมปาจิตัวนี้นะครับ ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ข้อดีคือ drop น้ำหอมเท่านั้นเลยเนาะ เซนโนสุเกะตัวนี้ก็กลางๆเหมือนกันนะครับ ไม่ได้เก่งอะไรมากมาย แต่ว่าตีบอสได้ดี เพราะว่าตัวเขาเนี่ยท่าหนึ่งเนี่ยผลักบอสได้ด้วยนะครับ ท่าหนึ่งเป็นท่าผลักนะครับผลักไปไกลด้วยนะ ไม่ใช่ผลักไปนิดเดียว มันผลักแบบไม่ได้ผลักแบบพวกบูโน่อ่ะ อันนี้คือผลักแบบไกล ไกลเลยอ่ะนะครับ ซึ่งมันสามารถเอาไว้สู้กับบอสในหอคอยได้ เพราะว่า กันบอสสวนถ้าไม่ตายนะครับ แล้วถ้าเกิดผมจำไม่ผิดท่า2เขาน่าจะมี barrier ด้วย เนาะก็ไว้ตีบอสได้เหมือนกันนะครับ เวลาเจอบอสปล่อย ulti ก็กด ก็ dash หลบนะครับ มันจะเข้า barrier แค่ 1-2 ตัวต่อไปนะครับเคียวราคุตัวนี้โดยรวมค่อนข้างดูดีนะครับ เป็นตัวละคร สังหารไร้สังกัดนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยคือ ไร้สังกัดสังหารมันมีน้อยนะครับ ไอ้เจ้านี้ก็เลยเก่งมากนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย หลายๆอย่างมันเริ่มออกมาสังหารไร้สังกัดเริ่มเยอะแล้วนะครับก็ ตัวที่ใช้แทนเคียวราคุได้ที่ดีกว่าเคียวราคุอ่ะมันมีออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่โดยรวมตัวนี้ถามว่าเก่งไหมดูดีไหมก็ยังดูดีอยู่นะครับสำหรับเคียวราคุไม่ได้แย่อะไรมากมายมันแค่ไม่แรง แรงสู้ตัวละครใหม่ๆไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวละครใหม่ๆมันแรงเวอร์นะครับ ตัวต่อไปนะครับ <laughs> สตาร์กนะครับสตาร์กเวอร์ชัน original นะครับตัวนี้เนี่ย gameplay อะไรโดยรวมมันดูดีนะครับ ability โดยรวมดีแต่ว่า เบาไปนิดนึงนะครับสตาร์กตัวนี้จะค่อนข้างเบานะครับ เป็นตัวละครตีระยะไกลนะครับสตาร์กตัวนี้แต่ค่อนข้างเบาไปนิดนึงแต่โดยรวม gameplay ability ผมว่าโอเคนะครับโดยส่วนตัวผมให้ตัวนี้อยู่ระดับที่เก่งนะครับดูดี พอไปวัดไปวาได้นะครับแต่ว่าตามที่บอกตัวละครพวกนี้มันไม่ใช่ตัวละครใหม่ สมัยใหม่เพราะฉะนั้นความแรงมันอาจจะตกจากตัวละครใหม่ๆนะครับ ไซเอลอพอลโลก็ดูดีนะครับไม่แย่นะครับพอๆสตาร์กเลย ulti ก็สามารถเกิดใหม่ได้ทั้งทีมด้วย นะครับแล้วก็ เกม gameplay ถือว่าดูดีไม่แย่นะครับ อาโลเนโล gameplay จะมีบางท่าที่มันต้องติด เหมือนคานอนจิเลยก็คือต้องอยู่ระยะค่อนข้างประชิดนะครับมันถึงจะดูดแล้วก็ระเบิดนะครับ ตัวเจ้านี่เนี่ยเคยเป็นไม่ได้เคยดิต้องบอกว่าเป็น key ของหอคอยหนึ่งผมจำไม่ได้ว่าหอคอยไหนนะครับผมลืมไปแล้วแต่ต้องใช้เจ้าอาโลเนโลตัวนี้นี่แหละนะครับ โดยรวมดูดีไหม พอใช้ได้นะครับกลางๆไม่ได้เก่งแล้วก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับซึ่ง ทุกตัวที่ผมว่ามายกเว้นเจ้าไซเอลอพอลโลนะครับ ผมมีรีวิวไว้หมดแล้วนะครับสามารถไปแยกดูได้นะครับก็ไอ2ตัวนี้ก็จะเป็นตัวละคร original ยมทูตนะครับไอนี่ก็จะเป็นนิยายภาค เคนปาจิแล้วก็นิยายภาคโทคินาดะกับ original ของเอสปาดาเอ้ยของอารันคา ผมแยก playlist ไว้หมดแล้วใครที่อยากไปดูก็ ไปหาดูได้เลยกดแสดงเพิ่มเติมข้างล่างนะครับจะมีแยกไว้หมดเลยนะครับสำหรับรีวิวแต่ละสายไม่ได้แต่ละสายที่ต้องบอกว่าอะไรนะ แต่ละภาคแล้วกัน <laughs> แต่ละภาคนะครับเพราะผมจะแยกพวกตู้ limited ไว้ให้หมดเลยนะครับเป็นภาคๆไว้ลองไปหาดูได้ใน playlist นะครับกดแสดงเพิ่มเติมก็เจอละ เอาละเรามาดู rate กาชากันบ้างนะครับสำหรับ rate กาชา ที่ step ที่ 1 6 11 16 และก็ 21 จะใช้ลูกแก้ววิญญาณอยู่ที่ 150 นะครับ 2 7 12 17 และก็ 22 ใช้อยู่ที่ 200 ลูกแก้ววิญญาณ และที่เหลือจะใช้ 250 หมดนะครับแต่ว่ามันจะพิเศษตรง step ที่ 5 10 15 20 และก็ 25 ที่เขาจะการันตีตัวละคร 5 ดาวแบบไฮไลท์ให้คุณ 1 ตัวก็คือ 1 ใน 9 ตัวนี้คุณได้แน่นอนที่ step 5 10 15 20 และก็ 25 นะครับ และก็ rate ทุก step โอกาสได้ 6 ขออภัย โอกาสที่ได้ 5 ดาวจะอยู่ที่ 6% นะครับ ไฮไลท์นะครับ 9 ตัวข้างบนจะอยู่ที่ 4.5 แล้วก็หลุด rate อยู่ที่ 1.5 นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู 2 ตัวละครหลักกันนะครับ ฮะ ทำไมครั้งนี้มันแปลกจังวะ ปกติ มันต้องขึ้นไอ้นี้ก่อนไม่ใช่เหรอ แล้วค่อยไปดู rate <laughs> แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็ได้ย่อยได้ดีนะครับ มาดูตัวแรกเลยนะครับ ตัวละครที่ผมมองว่ามีประโยชน์ที่สุดในตู้แล้วนะครับ นั่นก็คือ อุราฮาระคิสึเกะนะครับ อุราฮาระคิสึเกะในเวอร์ชันนี้ก็แน่นอนเขาเป็นเผ่ายมทูตเหมือนเดิมนะครับ เป็นตัวละครสีแดงนะครับธาตุกำลัง เป็นสาย skill นะครับ เน้น SP เป็นหลัก ซึ่ง SP ของเขาอยู่ที่ 843 หน่วย ซึ่งถือว่าเยอะเลยนะครับ เขาเป็นตัวละครโจมตีระยะไกล หรือเรียกว่าโจมตีสีน้ำเงินนะครับ เป็นผู้สังหารยมทูตแน่นอนเขาตียมทูตได้แรงขึ้น ถ้าไม่ตายสามารถทำให้อีกฝ่ายติดเหน็บชาแล้วก็เลือดไหลได้ด้วยนะครับ แผลฉกรรจ์นะครับ ไม่ใช่เลือดไหล ผมชอบพูดผิด แผลฉกรรจ์นะ ถ้าเกิดศัพท์ตรงตัวของมันนะคือแผลฉกรรจ์นะครับ ก็ทุกการโจมตีของอุราฮาระนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่า1ท่า2ท่า3 หรือการโจมตีปกติ จะสามารถทำให้อีกฝ่ายติดเหน็บชาและแผลฉกรรจ์ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งปกติในเกมเนี่ย ถ้าเกิด ติดไฟอยู่คุณจะไม่สามารถติดสถานะอื่นได้ นะครับ อารมณ์ประมาณคุณติดพิษอยู่คุณไปยืนแช่บ่อน้ำแข็งคุณก็ไม่ติดแข็งอะจนกว่าพิษจะหายนะครับ แต่ ถ้ามีตัวละครที่สามารถทำให้ติด2สถานะพร้อมกันได้ มันจะติดพร้อมกันเลยนะครับมันมีไม่กี่ตัวในเกมนี้นะครับ ก็จะมีที่ผมจำได้จะมีอะไรอะ อุราฮาระ ไอเซน แล้วก็อุโนฮานะมั้งประมาณนี้นะครับ ผมจำไม่ค่อยได้แล้วมันมีตัวอะไรบ้างที่ทำให้ติด2สถานะผิดปกตินะครับ แต่ประมาณนี้สำหรับ การทำติดสถานะผิดปกติเนาะ ลิงก์ของเขาคือลด cooldown skill อยู่ที่ 12% นะครับ passive ที่เขาได้รับนะครับ ดีมากเลย เขาไม่ติดสถานะผิดปกติหมดเลยนะครับ ตัวเขาเนี่ยไปลงน้ำหอมใหญ่ได้ดีมากเลยสำหรับอุราฮาระเนาะ แล้วก็ บล็อกการหลบหลีกยมทูตด้วยนะครับ ยมทูตไม่สามารถหลบหลีกการโจมตีของเขาได้ด้วยนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะ มีหลบฉุกเฉินบวกอีก1ครั้งนะครับ รวมกับข้างต้นเป็นทั้งหมด2รอบด้วยกันนะครับ ability ที่เขาได้รับนะครับ มีเพิ่มความเสียหายท่าโจมตีปกติ แล้วก็เพิ่มขอบเขตของ skill อย่างละ 20% นะครับ เพิ่มความเสียหาย skill แล้วก็ความเสียหายทำให้ตายแรงขึ้น อย่างละ 40% เพิ่ม hit skill บวก1นะครับ เมื่ออีกฝ่ายติดสถานะผิดปกติจากอุราฮาระเนี่ย มันจะติดเพิ่มขึ้นอีก 5 วิเลยนะครับ ปกติแผลฉกรรจ์เนี่ย มันจะติดไม่กี่วิเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดมาติดในเวอร์ชั่นของตัวละครที่ทำให้ติด2สถานะเนี่ย มันจะติดนานขึ้นนะครับ ฟื้นฟูเมื่อเข้า field ด้วยนะครับอุราฮาระเมื่อเข้า field จะเพิ่มเลือด 20% มียกเลิกการ์ดศัตรูศัตรูไม่สามารถการ์ดได้แล้วก็เมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกตินะครับจากอุราฮาระเนี่ย เขาจะเพิ่มพลังกดดันวิญญาณ 80% ก็พูดง่ายๆเพิ่ม SP ให้คุณอีก 80% ซึ่ง มันดีมากๆเลยเพราะ SP เนี่ยมันจะเอาไปคำนวณจาก skill แล้วก็ท่าไม่ตายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ตายก็แรงขึ้นด้วยนะครับสำหรับอุราฮาระ ข้อดีของอุราฮาระที่ผมมองว่าดีเลยนะครับคือ skill 2ของเขานะครับ skill 2ของเขาเนี่ยจะเป็น skill 2เหมือนไอเซน6ปีเหมือนเบลคุยะ5ปีนะครับ ซึ่งมันจะเป็น2 skill ใน1 skill กดครั้งแรกมันจะระเบิด skill ซึ่งความเสียหายรุนแรงมากๆนะครับ เหมือนตัวละครท่า2ทั่วไปเลยความเสียหายเนี่ยแรงมากๆแต่ว่า มันมีของแถมโดยการปล่อย ไอ้ที่ระเบิดนั่นน่ะไปติดตามอีกฝ่ายนะครับเป็นนิ้วติดตามอีกฝ่ายแล้วก็ดูด รวบทำให้อีกฝ่ายไม่สามารถขยับได้นะครับอีกฝ่ายจะโดนรวบแล้วก็โดนตีฟรีในจังหวะนั้นแล้วนะครับแล้วก็ ของแถมอีกอย่างหนึ่งคืออุราฮาระตัวนี้เนี่ยมันทำให้อีกฝ่ายติดเหน็บชาแล้วก็ แผลฉกรรจ์ได้นะครับถึงเขาจะไม่มีเพิ่มโอกาสก็จริงแต่ว่า skill 2ของเขาเนี่ยระเบิดเสร็จแล้วมันก็ดูดไอ้จังหวะที่ดูดเนี่ยมันทำฮิตเยอะนะครับมันมีโอกาสที่ทำให้อีกฝ่ายติดแผลฉกรรจ์ติด เหน็บชาพร้อมกันเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับโอกาสมันมากขึ้นเพราะว่าท่า2เขาเนี่ยมันแบ่งฮิตเยอะ และซึ่งมันแบ่งฮิตเยอะไม่ใช่ว่ามันเป็นข้อเสียด้วยนะครับมันเป็นข้อดีเพราะว่าท่า2อุราฮาระเนี่ย มันระเบิดมันแรงตั้งแต่กดครั้งแรกแล้วนะครับไอ้ที่เหลือที่ดูดที่ทำ CC เนี่ย ถือว่าเป็นของแถมนะครับ แล้วมันดียังไงมันดีตรงที่คุณสามารถเอาไปลงดันกิวได้ดี อุราฮาระตัวนี้เนี่ยสามารถไปลงตี hard guild ได้ดีนะครับ ต่อให้ไม่ใช่ตรงโบนัสก็จริง แต่ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะใช้ตัวอะไรไปตีในการสังหารระยะไกลคุณเอาอุราฮาระตัวเนี้ยไปทำ CC ไปทำให้อีกฝ่ายขยับไม่ได้เนี่ยให้เพื่อนตีฟรี work นะครับผมใช้อยู่นะครับผมใช้อยู่อุราฮาระตัวนี้นะครับใช้ ค่อนข้างบ่อยนะครับคิดอะไรไม่ออกก็อุราฮาระตัวนี้นะครับเพราะว่านอกจากทำ CC แล้วยังมีโอกาสทำให้อีกฝ่ายติดเหน็บชากับแผลฉกรรจ์ด้วยนะครับก็ได้เลือดไหลได้ช็อตรัวๆก็ตีฟรีไปรัวๆนะครับก็เป็นตัวละครที่ดูดีมากเลยเนาะ เหมือนอวยนะเหมือนอวยแต่ถามว่าอวยไหมอวยนะครับเพราะมันเก่งจริงเล่นแล้วมันสุดยอดเลยอุราฮาระตัวเมื่อกี้นะครับ ตัวต่อไป ฮิรันโกชินจินะครับเป็นเผ่าหัวหน้าหน่วยและก็ Hollow นะครับติด2เผ่านะครับ เขาเป็นตัวละครสีส้มนะครับเรียกว่าธาตุอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้วนะครับเป็นสาย skill นะครับเน้น SP เป็นหลักซึ่ง SP ของเขาเนี่ยอยู่ที่839หน่วยนะครับ เขาเป็นผู้สังหารอารันคาก็จะตีอารันคาแรงขึ้นฮิรันโกะเป็นตัวละครโจมตีระยะประชิดหรือเรียกว่าโจมตีสีแดงนะครับ ก็ตัวเขาเนี่ยจะโจมตีระยะประชิดเป็นหลักไม่มีท่าโจมตีระยะไกลเลยนะครับถ้าไม่ตายทำให้อีกฝ่ายติดอ่อนแรงได้ 100% นะครับแล้วก็ ทุกสการโจมตีของเขานะครับทุก skill แล้วก็การโจมตีปกติของเขาเนี่ย จะมีโอกาสทำให้อีกฝ่ายติดอ่อนแรงนะครับลิงก์ของเขาคือลด cooldown 12% นะครับ passive ไม่ติดไฟแล้วก็ไม่ติดแข็งนะครับเขาไม่ติดทั้งไฟแล้วก็ไม่ติดแช่แข็งนะครับ หลบฉุกเฉินบวก1 ability ที่เขาได้รับเนาะก็จะมีเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติเพิ่มขอบเขต skill อย่างละ 20% เพิ่มความแรง skill และก็ความแรงทำให้ตายเพิ่มขึ้นอีกอย่างละ 40% คล้ายๆอุราฮาระเลย <laughs> hit skill บวก1นะครับแล้วก็เมื่ออีกฝ่ายติดอ่อนแรงติดเพิ่ม5วินะครับและที่เหลือไม่เหมือนอุราฮาระแหละนะครับจะแตกต่างกัน ฮิรันโกะจะมีสะท้อนสถานะผิดปกติแล้วก็ฟื้นฟูเลือด นะครับ เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมเผื่อคนไม่เข้าใจนะครับจริงๆผมอธิบายทุกคลิปนะครับเดี๋ยวคลิปนี้อธิบายต่อแล้วกัน ability นี้จะทำงานก็ต่อเมื่อ คุณเจอศัตรูที่สร้างสถานะผิดปกติให้คุณ โจมตีให้คุณนะครับหรือว่ามันเสกให้คุณ งงไหมเสกเนี่ยก็คือมันจะมี passive ของบางตัวที่มันบอกว่า ทุกๆ5วินาทีจะ random ให้ฝ่ายติดสถานะผิดปกติอะไรแบบนั้นนะครับพูดง่ายๆ ability นี้จะทำงานก็ต่อเมื่อ คุณเจอศัตรูที่มีเป้าหมายแน่นอน1ตัวทำให้คุณติดสถานะผิดปกติมันจะเด้งคืนไปหาอีกฝ่ายนะครับในกรณีที่มันโจมตีแบบ มีความเสียหายมันจะคำนวณ damage ก่อนอย่างเช่นเลือดคุณมี20เขาทำ damage ให้คุณ19หน่วยเลือดคุณจะเหลือ1แล้วก็ฟื้นมาเป็น20ทันที แล้วก็เอาสถานะผิดปกติคืนให้อีกฝ่ายในจังหวะที่ คุณเพิ่มเลือดนะครับจังหวะเดียวกันแต่กลับกันถ้าเลือดคุณมีอยู่19หน่วยเขาตีคุณ20หน่วยหรือ19หน่วยพอดีเป๊ะๆคุณตาย ไม่เพิ่มเลือดไม่ฟื้นฟูเพราะว่าเลือดคุณรับ damage ไม่พอพูดง่ายๆคุณต้องรับ damage ก่อนแล้วก็ช่วงเวลาที่คุณรับ damage มันจะคืน damage ไม่ดิมันจะเพิ่มเลือดแล้วก็คืนสถานะผิดปกติให้อีกฝ่ายนะครับ อีกฝ่ายมันสะท้อนสถานะผิดปกตินะถ้าเกิดอีกฝ่ายตีมาไม่มีสถานะผิดปกติ มันไม่ฟื้นฟูนะครับอย่าเข้าใจผิดเนาะ แล้วก็ ability ต่อไป ส่งผลทั้งทีมกับปาร์ตี้ของเรานะครับ ความเสียหายของ skill ของหัวหน้าหน่วย สีส้มนะครับทัดปัญญาทัดปัญญาเขาเรียกสีส้มนะครับ ความเสียหายของหัวหน้าหน่วยนะครับที่เป็น skill นะของหัวหน้าหน่วยสีส้มจะแรงขึ้น 20% ใช้ได้ทั้งทีมเลยนะครับ แล้วก็เมื่อเลือดฮิรันโกะเต็มนะครับความเสียหายทั้งหมดจะเพิ่มขึ้น 20% ไม่ว่าจะโจมตีปกติ skill หรือ ทำให้ตายนะครับโดยรวมฮิรันโกะตัวนี้เก่ง นะครับ ถ้าคุณมองว่าชูเฮบังไคจากภาคนิยายเก่งฮิรันโกะตัวนี้ก็เก่งนะครับเพราะว่าฮิรันโกะตัวนี้แรงกว่าชูเฮตัวนู้นนะครับแล้วก็ gameplay เหมือนกัน เกือบจะ 100% เลยท่า1พุ่งเหมือนกันท่า2รวบแล้วก็ยิงเหมือนกันท่า3ระเบิดทั้งจอเหมือนกันนะครับ แตกต่างตรงที่ ability แล้วก็ทำให้ตายชูเฮจะมี debuff แต่ฮิรันโกะไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณหวังทำให้ตายแรงชูเฮตัวนั้นแรงกว่านะครับแต่ถ้าคุณหวังแบบเล่นแบบปกติให้มันแรงๆฮิรันโกะตัวนี้แรงกว่าแต่ ทั้ง2ตัวนี้โคละสีนะครับโคละเผ่าด้วยชูเฮยมทูตฮิรันโกะ หัวหน้าหน่วยและฮอลโลนะครับสังหารเหมือนกัน แต่เล่นเหมือนกันเลยนะครับทั้ง2ตัว โอเคประมาณนี้นะครับระหว่าง ในตู้นี้นะในตู้นี้ระหว่างฮิรันโกะกับอุราฮาระผมแนะนำว่า อยากให้หาอุราฮาระมากกว่าสำหรับคนที่จะหาตัวนี้นะครับ หรือคุณจะหาฮิรันโกะด้วยได้ไหมได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า น้ำหอมใหญ่วีคสังหารอารันคาผมก็ใช้ฮิรันโกะ นะครับเพราะว่าเขาแรง อุราฮาระก็เหมือนกันวีคสังหารยมทูตก็ใช้อุราฮาระนะครับจริงๆไปใช้ใน week อื่นก็ได้แต่ว่ามันจะขาดเรื่องความแรงเนาะเพราะว่าไม่ได้ killer แต่ว่าโดยรวม gameplay มันดีนะครับอุราฮาระ เพราะว่าท่า2กับสถานะปกติของมัน ถ้าเกิดท่า2มันไม่เป็นท่าดูดแบบนั้นน่ะตัวนี้จะ drop ลงมากเลยเพราะว่าต้องบอกไว้ก่อนอุราฮาระท่า1ค่อนข้างห่วยนะครับท่า1ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนาะยังไงก็แล้วแต่นะครับทุกคนต้องลองเล่นกันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตู้มาลองไปกดทดลองใช้ก่อนก็ได้นะครับหรือไปดูรีวิวเพิ่มเติมของผมก็ได้นะครับมีทุกตัวยกเว้น ไซเอวาพอลโลที่ผมไม่ได้รีวิวนะครับแต่ตัวอื่นๆมีรีวิวหมดแล้วนะครับลองไปดูนะครับแยกเอาไว้เนาะ ถ้าเกิดเป็นตัวละคร original ของยมทูตก็ไปดูในหัวข้อรีวิวตัวละครยมทูต original นะครับ ไอ้เจ้านี่เป็นนิยายภาคเคนปาจิผมจำชื่อภาคไม่ได้นะครับน่าจะขึ้นต้นด้วยตัว S มังสปิริตอะไรสักอย่างอ่ะลืมไปละ แล้วก็ไอ้ภาคนี้ของชูเฮ นะครับแล้วก็เป็น original ของอารันคา แยกไว้หมดแล้วใน playlist นะครับไม่ก็กดแสดงเพิ่มเติมใต้คลิป มีทั้งไกด์ต่างๆแล้วก็รีวิวตัวละครไปสามารถดูได้เลยสำหรับคนที่หาข้อมูลอยู่ นะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับตู้นี้นะครับถ้าเกิดถามผมว่าผมเปิดไหมผมไม่เปิดนะครับอุราฮาระผมมี 1/5 ก็เล่นได้แล้วนะครับผมใช้ 1/5 แล้วก็คัมภีร์15ไม่ใช่สิ น้ำหอม15พูดผิด <laughs> คัมภีร์1/5แล้วก็น้ำหอม15นะครับก็ วือหวาแล้วสำหรับอุราฮาระนะครับเก่งตัวนี้ยอมรับเลยว่าเก่งจริงๆนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าแรงกว่าเคมปาจิไหม เคมปาจิแดงล่าสุดแรงกว่านะครับถ้าเกิดเอาเรื่องความแรงนะเคมปาจิแดงล่าสุดยังแรงกว่าแต่อุราฮาระตัวนี้ต้องบอกว่ามันมีประโยชน์นะครับมันมีประโยชน์ โอเคประมาณนี้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขออภัยเรื่องเสียงอาจจะเบาหรือแบบ โทนเสียงมันอาจแปลกๆนะครับเพราะว่าเจ็บคออยู่ตามที่บอกนะครับใช้เสียงเยอะไม่ได้เดี๋ยวอักเสบนะครับเพราะว่า หลายวันแล้วยังไม่หายนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่เนาะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและที่สำคัญ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะครับกดติดตามให้ผมทีนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับ